ตอนนี้หนูไม่สามารถทำงานในที่นี่ได้ แล้วพอออกข่าวอย่างนี้แล้วหนูจะทำยังไง
แต่ว่าอยู่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้สามสอง เอ็กซ์ หรือสาม สอง เอ็กซ์ แหละ วันนี้เองห่อข้าวกับอะไรไปกินฟิล์ม ขนมปัง ทำไมถึงขนมปังเหรอไม่หิวข้าวเหรอ ฮะ ร้านข้าวไม่เปิด เออก็นั่นแหละก็ถึงว่าถ้า ถ้าว่าไป สั่งตอนช่วงอันนี้น่าจะสั่งร้านนู้นร้านนู้นน่าจะเปิดก่อน
วันนั้นลูกค้าเยอะมาก แล้วเรามองไปเห็นแบงค์แดงๆมุมเล็กๆตรงนี้ค่ะแล้วก็เนี่ยมุมเล็กๆตรงนี้แบงค์แดงๆแลบออกมาเนี่ยค่ะ ใช่เราก็เอ๊ะอะไรนะทีนี้เราก็ดึงเราใช้มือเราดึงดึงดึงออกมาเป็นกองเลยค่ะทั้งแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแล้วเขาก็อยู่ข้างๆเราเขาก็บอกว่าอุ้ยสงสัยมันหลุดเข้าไปข้างในแล้วมั้งค่ะทีนี้เราก็เลยรู้ว่าอ๋อ เขาขโมยเราแบบนี้นี่เองทีนี้เราก็เลยเริ่มย้อนดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันนั้นมา ค่ะก็เห็นว่าเขาทำทุกวันเลย ค่ะทุกวันเลยวันละสิบกว่าครั้งค่ะ ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบห้าร้อยสิบบาทคือแบบบางวันก็เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะที่จับได้ แล้วก็มีเงินที่ขายไอศครีม ขายมาม่าที่เขายัดใส่กระเป๋าเลยโดยที่ไม่มาคิดเงินตรงนี้ก็เยอะค่ะเขาแจ้งตำรวจว่าเขาพยายามขโมยเราวันละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว
แต่บางวันก็เกินค่ะ พันห้าร้อย ก็มีค่ะรู้สึกเสียใจ มากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกท้อแท้กับ กับธุรกิจค่ะที่ต้องเจอลูกน้องแบบนี้นะคะ ก็ก็อยากเตือนภัยให้ ร้านค้าต้องระวังตัวเองค่ะเพราะว่ากล้องวงจรปิดแล้วก็กฎหมายก็ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากค่ะเราต้องช่วยตัวเองค่ะ
สำนึกผิดค่ะพี่มันมีผลกระทบกับลูกกับลูกกับครอบครัวตัวหนูมันไม่เท่าไหร่หรอกพี่แต่ว่าคือหนึ่งณตอนนี้หนูไม่สามารถทำงานในที่นี่ได้แล้วพอออกข่าวอย่างนี้แล้วหนูจะทำยังไงอะพี่หนูไปทำที่ไหน หนูก็ต้องรอลงอาญาสองปี บำเพ็ญประโยชน์อีกปีหนึ่ง เสียค่าปรับไอ้คุมประพฤติปีหนึ่งแล้วบำเพ็ญประโยชน์อีกร้อยเจ็ดสิบเก้าวัน เสียค่าปรับแสนหนึ่งที่เขาปรับหนูเต็มเลยนะคะพี่หกสิบเดือน เสียค่าปรับแสนหนึ่ง
ค่าปรับหรือหรือชดใช้ค่าเสียหาย
คือ ชดใช้ค่าเสียหายหนูชดใช้แล้วค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทค่ะตามศาลบอก
เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทแต่เสียค่าปรับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะปรับหนึ่งแสน
เราจ่ายไปหรือยังครับ
ไม่ได้จ่ายค่ะเพราะว่าไม่มีเงินจ่ายคือศาลให้บำเพ็ญประโยชน์แทนค่าปรับค่ะ ค่ะเพิ่งตัดสินมาเมื่อวันที่สิบเก้านี่แหละค่ะ ทีนี้หนูก็ยังว่าเออวันที่ยี่สิบหกนี้คือหนูต้องไปเริ่มบำเพ็ญประโยชน์ที่เทศบาลขุขันธ์ คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวันคือมันก็ ตั้งแต่ยี่สิบหกตุลาถึงยี่สิบหกเมษา ถึงจะสิ้นสุดค่ะพี่ถึงจะครบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวันนะช่วงนี้หนูจะทำยังไงหนูไม่มีรายได้อะไรเลยเขาต้องการให้หนูติดคุกหนูก็ไปติดที่ที่มาแล้วนะยี่สิบเอ็ดวันหนูติดมาแล้วนะคะเพราะว่าหนูไม่มีเงินประกัน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปวิดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ